สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับอ้นนะคะกับรายการกำลังล่าเนาะวันนี้จะพามาล่ามุมมองของอาชีพคนที่เป็นช่างสักนะคะว่าเขามีวิธีคิดวิธีการทำงานยังไงบ้างเนาะแล้วก็แบบว่าในปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าคนเราเนี่ยมันมองกันที่ภายนอกอย่างเดียวเวลาคนเห็นคนที่มีรอยสักอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมองว่าเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าหรือแบบเอ้ยเพิ่งออกจากคุกหรือเปล่าติดคุกติดตารางอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าด้วยโลกที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยมุมมองเอยอะไรเอยมันก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะการที่เรามีรอยสักเนี่ยมันก็เป็นมุมมองในเรื่องของศิลปะเป็นเรื่องของแฟชั่นเรื่องของความชอบของส่วนบุคคลวันนี้นะคะอ้นก็เลยมีนัดกับช่างนิกกี้นะคะที่ร้านนี้เลย Tattoo Parlor ไปดูกันว่าวันนี้ก็จะสักอะไรมีรูปแบบยังไงสวยงามแค่ไหนเนาะไปเลยค่ะ
สวัสดีครับนิกกี้เจ้าของ Tattoo Parlor ฮะ เริ่มจากไปสักที่ร้านพี่ใหม่ที่สันกำแพงเมื่อก่อนฮะไปเป็นลูกมือเขาก็เป็นเขาใช้ทำอะไรเราก็ทำเพื่อเราอยากแลกกับวิชาสมัยก่อนนะเพราะเมื่อก่อนไม่มีโลกโซเชียลอะไรอย่างนี้หัดครูพักลักจำประมาณนั้นสมัยยุคนั้นน่ะร้านสักในเชียงใหม่มีน้อยมากถ้าใครที่มีเครื่องสักนี่ถือว่าดีมากอะ มีโอกาสที่น้าอยู่เมืองนอกฮะแกก็ซื้อจากเมืองนอกมาฝากเราก็เริ่มทำก็เรียกพวกแถวบ้านมาทำไม่คิดเงินก็หัดเละบ้างดีบ้างก็อันไหนดีเราก็จำไว้อันไหนไม่ดีเราก็เออปล่อยผ่าน
อันไหนเป็นรอยสักแรกของพี่
โอ้ยสักทับไปเลยฮะ มันมีหัวกะโหลกที่หัวหัวไหล่เมื่อก่อนนะเป็นสักแบบบูไม้ไผ่สมัยก่อน เพราะด้วยงบประมาณสมัยนักเรียนไม่มีงบประมาณที่จะสักร้านแพงๆ ก็มาสมัครที่ร้านพี่เก่งนาคาถนนลอยเคราะห์ซึ่งในยุคนั้นพี่เก่งนาคาถือว่าดังที่สุดแกเป็นร้านแรกๆในเชียงใหม่ที่แบบมีทั้งระบบเว็บไซต์มีเคาน์เตอร์บอยมีระบบทีมว่าแกเดินสายทั่วโลกเมื่อก่อนเราก็มาทำที่แกในช่วงที่แกไม่มีใครอาจจะเริ่มจากเป็นฟรีแลนซ์ก่อนทีนี้แกก็เห็นงานเราโอเคในระดับหนึ่งลูกค้าที่ร้านเยอะด้วยแกก็ ถามประจำเลยไหมจนมาเป็นผู้จัดการร้านพักหนึ่ง แล้วก็ปิดตัวอีกทีหนึ่งตอนโควิด <laughs> ผมคิดว่ามันก็เหมือนงานเหมือนเหมือนแฟชั่นนะฮะยุคที่ผมเริ่มมาครั้งแรกมันเป็นงาน Japanese ฮะ ทุกวันนี้มัน มันกลับไป Japanese ครั้งหนึ่งผมว่ามันคลาสสิกมันทุกอย่างมันเหมือนแฟชั่นเสื้อผ้าทุกอย่างกลับไปวินเทจหมด ผมว่ามันมันไม่เกี่ยวอะคนตัวเกลี้ยงก็ ก็ไม่ดีได้ไง คนตัวลายก็ไม่ใช่ว่าจะดีไม่ได้ใช่ไหมฮะผมว่ามันไม่เกี่ยวนะมันอยู่ที่ตัวเองมากกว่าฮะอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่าครับ ควรจะคิดหาลายที่ดีก่อนคิดถึงวันข้างหน้าว่าวันนี้คุณเท่วันนี้แต่วันข้างหน้ามันไปต่อลำบากถ้าคุณไม่มีความสามารถพิเศษส่วนตัวที่คุณไม่สามารถไปทำงานพวกข้าราชการหรืออะไรได้พวกนี้ผมว่ามันไปต่อยากควรคิดให้ดีก่อนจริงๆยังนะฮะทุกวันนี้ผมยัง พูดกับตัวเองเสมอคือแบบอยู่อยู่สายกลางตลอดนะ
พี่อ้นคิดยังไงกับผู้หญิงที่มีรอยสักครับ
ก็จริงๆผู้หญิงกับผู้ชายก็เหมือนกันนะเราว่ามันไม่ได้ต่างกันว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเวลามีรอยสักแล้วมันต่างกันยังไงก็แค่เป็นคนที่ อยากสักอยากมีรอยสักเฉยๆเหมือนกันผู้หญิงกับผู้ชายในความคิดของเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้นนะคะนัดช่างนิกกี้ไว้
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นมาดูแบบก่อนนะคะอันนี้ที่คุยกันไว้ตั้งแต่แรกเนาะ
ได้ ค่ะ
คิดว่าอันเนี้ยค่ะมันขนาดสามเซนแต่ว่าขอดูแขนหน่อย
อืม
มันจะใหญ่ไปหรือเปล่าบอกว่ามันจะใหญ่พี่ไป
อ๋อ มันเล็กลงหน่อยไหม
เล็กลงหน่อยสักหน่อยประมาณสองเซนน่าจะดีกว่านะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเค
ถ้ายังไงเดี๋ยว เชิญที่ช่างนิกกี้เลยนะคะค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
แล้วลายที่พี่อ้นจะมาสักวันนี้เป็นลายอะไรครับและมีแรงบันดาลใจยังไง
ก็เป็นลายที่นักเรียนชั้นประถมเนาะเคยวาดให้เราก็คือเมื่อสัก สามสี่ ปีที่แล้วเราไปเป็นครูอาสาบนดอยแล้วก็สอนวิชาศิลปะก็ให้นักเรียนวาดรูปอะไรเงี้ยแล้วเราก็ชอบรูป สองสาม รูปเนี้ยแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้คิดเอาไว้ว่าจะมาสักแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีโอกาสสักสักทีนึงก็วันนี้แหละสักเลย
หลังจากที่สักไปแล้วมีผลกระทบใดๆต่อการดำเนินชีวิตไหมครับ
ก็เราว่ามันแล้วแต่บริบทของการใช้ชีวิตของแต่ละคนว่าเขามีอาชีพอะไรหรืออยู่ในสังคมแบบไหนเนาะแต่ว่าอย่างของเราอ่ะเป็นอาชีพอิสระก็ไม่มีผลกระทบแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นข้าราชการหรือพนักงานเอกชนอะไรที่เขาแบบว่าห้ามสักอะไรอย่างเงี้ยถ้าแล้วถ้าเราจะสักมันก็อาจจะมีผลกระทบจะต้องปกปิดแต่ว่าสำหรับตัวเราก็ไม่มีปัญหาค่ะ ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะนี่ ได้รอยสักใหม่สมดั่งใจหมายนะคะ นอกจากนั้นก็คือเรายังได้พามาสัมผัสมุมมองของคนที่เป็นช่างสักว่าเขามีมุมมองมีวิธีคิดต่ออาชีพของเขาแล้วก็คนที่มีรอยสักยังไงบ้างเนาะใครที่อยากมาสักนะคะก็มาได้เลยที่ร้าน Tattoo Parlor นะคะอยู่ที่ถนนลอยเคราะห์เยื้องๆกับวัดเลยเนาะถ้ามาไม่เจอก็นี่ขึ้นช่องทางติดต่อไว้แล้วติดต่อมาได้มาปรึกษาส่งแบบส่งไลน์ให้ร้านได้เลยนะคะแล้วก็ใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยกดแชร์ให้เราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าครั้งหน้าเราจะพาไปล่าอะไรกันอีกติดตามด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
รอยสักรอยสัก